สวัสดีค่ะ Popklin อีกแล้วนะคะ คลิปนี้นะคะเป็นคลิปจบนะคะ เป็นคลิปในร้านคาเฟ่นะคะ ก็จบทริปนี้นะคะ ทริปที่เรามาที่ร้าน Beach Walk Cafe นะคะ ตรงนี้นะคะก็เป็นจุดเช็คอินนะคะ จุดถ่ายรูปในร้าน Beach Walk Cafe นะคะ ก็จะเป็นจุดถ่ายรูปต่างๆนะคะ ก็จะค่อนข้างที่จะเหมือนในเทพนิยายนะคะ ก็จะมีแบบสวยงามนะคะ เป็นแบบรูปปั้น อ่า เทวดานางฟ้านะคะ แบบว่าข้างหลังก็จะเป็นภาพวาดนะคะ สวยๆนะคะ แล้วก็จะตกแต่งด้วย อ่า ดอกไม้นะคะ ดอกไม้ปลอมนะคะ จะเป็นดอกไม้สีขาว ดอกไม้สีชมพูอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็จะออกแบบอาร์ตอาร์ตติดๆนะคะ เหมือนอยู่ในฝันนะคะ เหมือนแบบเข้าไปแล้วมีปีกบินนะคะ แล้วก็มีปีกนางฟ้านะคะ ให้เราได้ใส่เล่นด้วยนะคะ แต่คลิปที่เราใส่ปีกนางฟ้านะคะ มันหายไปนะคะ อาจจะลืมแบบลืมกดบันทึกนะคะ ก็เลยหายไปนะคะ น่าเสียดายมากเลย ที่ Popklin ชอบนะคะ ก็จะเป็นโคมไฟเนี่ยนะคะ เป็นโคมไฟที่สวยมากเลยนะคะ แบบ อืม เป็นโคมไฟแบบสีเหลือง สีชมพูนะ ชอบมากเลยนะคะ ด้านหลัง Popklin นะคะ ก็เป็นแคชเชียร์นะคะ สั่งอาหารนะคะ แล้วก็เคาน์เตอร์ เคาน์เตอร์สั่งอาหารนะคะ แล้วก็เค้ก จะมีเค้ก มีไอศครีม มีน้ำปั่น น้ำ อ่า อิตาเลียนโซดาอะไรประมาณนี้นะ น้ำกาแฟ น้ำอะไรนะคะ ก็โต๊ะนั่งก็จะเป็นแบบอย่างที่เห็นนะคะ ก็จะมีหลายทรงอยู่นะคะ ทรงสูง ทรงต่ำนะคะ ก็มีหมด แล้วก็ Popklin จะไปนั่งตรงที่เป็นแบบดอกไม้สีส้มนะคะ ก็สวยดีนะคะ คล้ายๆจะเป็นดอกทานตะวันนะคะ ตรงนี้นะคะ ตากล้องนะคะ ตากล้องอยากออกสื่อนะคะ อันนี้เป็นตากล้องของ Popklin นะคะ เป็นตากล้องแบบมือสมัครเล่นนะคะ ที่เราใช้ให้ อ่า ถ่ายคลิปวิดีโอให้เรานะคะ ก็นี่คือคนนี้นะคะ ที่ถ่ายแบบไม่ค่อยได้มุมเท่าไหร่นะคะ เออ แต่ก็แบบพอใช้ได้นะคะ ว่าไม่ต้อง ไม่ต้องเสียเงินจ้างนะคะ ไปฟรีนะคะก็มาถึงจุดนี้นะคะ จะเป็นจุดแบบนี่ดอกไม้ เหมือนคล้ายๆจะเป็นดอกไฮเดรนเยียนะคะ ดอกไม้สีม่วงนะคะ ก็เป็นโทนแบบกุหลาบสีม่วงนะคะ เนี่ยตากล้องเราอะก็ไม่ค่อยพาดไปถึงดอกกุหลาบนะคะ ก็เนี่ยมันจะติดดอกกุหลาบก็มันก็ไม่ติดนะคะ แต่ด้านหลังก็จะเห็นปีกนางฟ้านะเห็นไหมคะ นี่สวยงามนะ สวยงาม มาดูจุดนี้นะคะ จุดที่ Popklin นะคะนั่ง กินไอศครีมนะคะ ก็ไอไอไอศครีมนะคะก็ ก็นั่งแบบ ร้อนนะคะ ก็เลยมานั่งเข้ามานั่งแบบว่า ตากแอร์นะคะ ตรงนี้จะเป็นช่วงแบบห้องแอร์นะคะ นี่เป็นดอกสีส้มด้านหลังนะคะ ก็ จะกลีบสีฟ้านะคะ จะ เน้นไปทางแบบว่าโทนสีฟ้านะคะ สวยงามเก้าอี้สีฟ้านะคะ เก้าอี้หมุนได้นะคะ นี่เป็นเก้าอี้นุ่มๆนะคะ นั่งสบายนะคะ โพสท่ารัวๆไป ก็ถ้าใครอยากไปร้านนี้นะคะ ก็สามารถติดติดตามเพจของทางร้านได้ที่ Facebook นะคะ ก็สามารถเข้าไปสอบถามอะไรได้เลยตามสบายเลยนะคะ สำหรับทริปนี้นะคะ Popklin ก็บันทึกภาพวิดีโอคลิปไว้ตั้งแต่เดือนมิถุนายนนะคะ ก็ ตอนนี้จะทางร้านจะเปลี่ยนแปลงไปยังไง Popklin ก็ยังไม่รู้นะคะ ก็ถ้าใครอยากไปนะคะ ก็ไปสัมผัสบรรยากาศกันเอาเองนะคะ อันนี้เราก็ จบคลิปนี้เพียงเท่านี้นะคะ ทางช่อง Popklin นะคะ ก็ขอบคุณทุกคนนะที่ให้การสนับสนุนนะคะที่เข้ามาดูช่อง Popklin นะคะ แล้วก็กดไลค์กด Subscribe กดติดตามกันนะคะ ก็จะมีอะไรคลิปอะไรเด็ดๆคลิปอะไรแบบมันๆนะคะ ก็จะ มาเล่าสู่กันฟังนะคะ ติดตามช่อง Popklin ไว้นะคะ แล้วเราก็ จะไม่พลาดกัน เราจะไม่พลาดจากกันนะคะ เราจะเป็นเพื่อนกันตลอดไปนะคะ สามารถติดตาม Facebook ได้นะคะ ขอบคุณมากค่ะ